ดอกกระเจี๊ยบแดง มีสีแดงเข้มสวยงาม และยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรา โดยที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงหลายอย่างเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะชวนเราทุกคนมาปลูกกระเจี๊ยบแดงกันนะครับ เพื่อจะเก็บเอาดอกไปตากแห้งไว้ทำน้ำกระเจี๊ยบดื่ม ซึ่งน้ำกระเจี๊ยบมีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายของเรา โดยที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ ลักษณะของต้นกระเจี๊ยบจะมีสีแดงทั้งลำต้นและกิ่งก้าน จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ยกเว้นใบอย่างเดียวที่เป็นสีเขียว การปลูกกระเจี๊ยบ เราปลูกจากเมล็ด และดอกของกระเจี๊ยบจะแตกตามซอกใบทุกๆใบแบบนี้ครับ จะมีสีแดงเข้มสด มีดอกกลีบ เมื่อกระเจี๊ยบแก่แล้ว เราจะเก็บดอกไปแล้วนำเมล็ดภายในออก แล้วตากแดดให้แห้ง เพื่อเก็บไว้ทำน้ำกระเจี๊ยบดื่ม ซึ่งน้ำกระเจี๊ยบนะครับ ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราหลายๆอย่าง โดยที่เราเองอาจจะคาดไม่ถึงว่าน้ำกระเจี๊ยบให้ประโยชน์หลายอย่าง น้ำกระเจี๊ยบมีรสชาติที่เปรี้ยวอมหวานให้ความสดชื่นกับร่างกายของเรา และก็มีประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น อันดับแรกเลยลุงว่ามันมีประโยชน์ก็คือช่วยป้องกันและรักษาไตพิการ รวมถึงช่วยป้องกันภาวะไตวาย ป้องกันการเกิดนิ่ว เพราะว่าในกระเจี๊ยบมีสารที่ช่วยขับกรดบางชนิด ที่เป็นสาเหตุของการเกิดนิ่วนะครับ ข้อที่2ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการไข้ของเราได้ เพราะว่าน้ำกระเจี๊ยบจะช่วยลดอุณหภูมิ และก็ปรับอุณหภูมิร่างกายของเราให้เหมาะสม ส่วนข้อต่อไปนะครับ น้ำกระเจี๊ยบจะมีสารที่ละลายไขมันในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอล และบรรเทาป้องกันโรคเบาหวานในร่างกายเรา ข้อที่ 4 นะครับ ข้อนี้เรา รู้กันโดยทั่วไปแล้วว่าน้ำกระเจี๊ยบมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ช่วยดับกระหายให้ความสดชื่นกับร่างกาย ส่วนข้อที่ 5 ข้อนี้นะครับ น้ำกระเจี๊ยบสามารถที่จะป้องกันโรคมะเร็ง เพราะว่าในน้ำกระเจี๊ยบ จะมีสารที่มีฤทธิ์ ยับยั้งเซลล์ที่ผิดปกติของร่างกาย และช่วยสลายเซลล์มะเร็งในระยะแรกได้ ส่วนข้อที่ 6 นะครับลุงหนุ่ยคิดว่าอาจจะถูกใจใครหลายๆคน เพราะว่าน้ำกระเจี๊ยบ จะช่วยชะลอ การแก่ก่อนวัย ลดริ้วรอยที่เกิดก่อนวัยได้นะครับ ส่วนข้อที่ 7 นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่าย น้ำกระเจี๊ยบสามารถช่วยได้ครับ เพราะว่าสรรพคุณของน้ำกระเจี๊ยบจะเป็นยาระบายอ่อนๆสำหรับคนที่ท้องผูก แต่ถ้ากินเยอะจนเกินไป ก็จะทำให้มีอาการท้องเสียได้นะครับ เมื่อเราเก็บดอกกระเจี๊ยบที่แก่ มีสีแดงเข้มออกจากต้นมาแล้ว เราก็จะต้องนำมาแกะเมล็ด ที่อยู่ภายในออกนะครับ เมล็ดภายในก็จะเป็น สีขาวๆประมาณนี้ครับ เราก็ทำการเก็บแกะออก และหลังจากนั้นเราก็จะนำ ดอกที่เป็นสีแดงนำไปตากแดด ให้มีความแห้งนะครับ เมื่อเรานำดอกกระเจี๊ยบแดงไปตากแห้งนะครับ เมื่อแห้งแล้วดอกกระเจี๊ยบก็จะมีสีสันประมาณนี้ครับ จะเป็นสีม่วงเข้ม เราก็จะต้องทำการเก็บใส่ถุงเพื่อไม่ให้ดอกกระเจี๊ยบมีความชื้น การนำไปบริโภค เราก็นำดอกกระเจี๊ยบที่แห้งแล้วไปล้างน้ำ1ครั้ง แล้วทำการต้ม เติมน้ำตาล ตามความชอบนะครับ เราต้มครั้งละเยอะๆ แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น เวลาเรารู้สึก ร้อนกระหาย เราก็จะได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ทำให้เรารู้สึกสดชื่น ดับกระหายได้ เรามาปลูกกระเจี๊ยบแดง เก็บดอกแห้ง ไว้ต้มดื่มเพื่อสุขภาพกันเถอะครับ ปลูกง่าย ดูแลก็ง่าย แถมมีประโยชน์อีกมากมาย สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยหวังว่าอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้ สำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน